สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ เอาสวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับ นี่ไง อาด มาหอดกัดจัดเลยนี่ อันนี้เอาไปจุดยังหรือออเดอร์พ่อ
เอาเลยเอาเลย
ออเดอร์ โอ้พี่น้องสั่งตามออเดอร์นะครับ ออเดอร์ไปใช้ก่อนเนี่ยครับ
พยัคฆภูมิ
ไปพยัคฆภูมิพิสัยครับพี่น้องออเดอร์ไปพยัคฆภูมิพอนะ นี่นะครับ
โอ้เก่าตัวนี้
ไหนอ่ะ นี่บ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีของกันหนึ่ง มีบ่เนี่ย
พนับตัวนั้นเด้ข้างสอง
เออ ฟัง เอา นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งสูตรการมัดบั้งไฟครับ ของอีพ่อแหลม เอามาสามบังครับพี่น้อง นะ เอามาสามบังไปแล้วหนึ่งนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งบังนะครับ เปิดห้าสิบหกสิบหนีไล่เลยพี่น้อง แน่นอนครับพอมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ห้าสิบหก
ระวางสั้นละ
เออ ห้าสิบหกสิบนี่คันว่าเหยียบขาจากของลมนี่ สบายเนาะพอ อืม
คือว่าหนูไฟอยู่
ฮะ
คือว่าเดี๋ยวไฟอยู่
โอ้เมื่อวานกับไข่อยู่บ้านนะครับเมื่อวานเพิ่นไปมาเพิ่นหกสิบห้าครับ เปิดมาหกสิบห้าออกเก้าสิบห้าครับ มือจกถงละยางรอบบ้านเลยครับพี่น้องอืม ยิ้มปุยปุยแล้วครับ อันนี้ท่อขนาดเท่าไหร่พ่อเนี่ย
พอสอง
อันนี้ท่อสองนิ้วนะครับ ท่อสองนิ้วนะครับ ความยาวน่าจะหนึ่งเมตรเนาะ
เออ
มาถึงเก้าสิบ อันนี้ครับพี่น้อง
นอนเก่า
ท่อสองนะครับยาวเก้าสิบ นะครับ
สุดพลัง
สูตร โบราณน้ำบ่อาบครับพี่น้องนี่ครับสูตรนี้ครับอืม
พอน้ำเขา
สูตรบ่อน้ำเขาพะนะเป็นสูตรว่าสูตรสูตรบ่ล้างพะนะสูตรน้ำบ่อาบเพื่อนครับ
น้ำเกลียเข้า
ฮะเอาน้ำเกลี่ยๆเอาแล้วเลย
เกลียเกลียเข้า
อ๋อทูแล้วแล้วเลย ขันส้มสูตรล่างเนี่ยโอ้ยออกไฟไปแช่น้ำจีพอมันบ่ <laughs>
พอละ
จุ่ม เอาเสร็จแล้ว
น้ำเขาตัวนี้
อืม อันนี้ออเดอร์สั่งไปใส่ครับเนี่ยสั่งไปไกลบ่
พยัคฆภูมิ
สั่งไปพยัคฆภูมิพิสัยครับพี่น้องออเดอร์ออนี่ครับ
ออเดอร์เก่า
โอ้ออเดอร์เก้าตัวข้างเนาะ ว้า กันบังนี่ผ่านกันนี่ครับเริ่มกันแล้วครับเริ่มเขาฤดูกาลบังไฟเนาะพอเนาะเต็มรูปแบบแล้ว
เมื่อเริ่มเขาแล้วคือสิฟอนเพิ่มไปแล้ว
อืม เอาไฟเต็มรูปแบบแล้ว
โอ้
โอ้
ทำยังอ่ะพ่อ ฮะ อะไรนี่คือให้กินเลยให้ยังอ่ะ ไม่กินดีเลยเลย สุดยอดเลย
อืม พี่น้องเอา บ่ได้จูดเลยรู้ว่าค่ำก็มีแห้งแล้วว่าพี่น้องอ่าเอา นั่น ให้เสาไหนล่ะวะ เอาให้เสานี้ไว้บัง ลมแตกแปะเลยเนี่ย <laughs> เออ อืม เอา นี่ละนอนกอดนอนรูปนอนค่ำอยู่นี่ละ
จับให้ได้มาจับแล้วก็มาจับให้ได้
เอากระจับนี่เนี่ยมาเอามัดมัด
บ่ได้มัดบ่ได้มัด
เจ๊ให้นัง
คือว่าสิ ออกมันออกโพด
ฮะ
มันออกโพด
งุ่มเข่าดิ
เข้าไปคลิปเลย
เดี๋ยวอีกสองนาที
เอาทายมันแล้ว
มันมันมันดอกโพดดิ
มันออกมันจางซะ
อืม เลาะดิบัดนี้
โอ้ยมีดมัน
โอ้ก็บ่ถึงหินนะเทียเนาะมีแต่ใส่กับใส่ <laughs> มีดผมนี่ใบยังไงนี่มีดผมอ่ะ
เอ้ย คนคนบ่
อ๋อมันหลมมันจะหลมได้ปะ
จะไปเนี่ย
นะ มันมันมาซอกันตัวน่ะเออนั่นทางพี่ทางพี่ทางพี่ทางผมเนี่ยทางไอ้แม่นแม่นแม่นนั่นทางผมนั่นละนั่นละมันบ่ซื้อกันนะ มันบ่ซื้อกัน นั่นละ ทางผมมันอ้าวอ่ะกัน เอาพี่น้องไม่ใช่ได้ง่ายเลยครับบั้งไฟนี่ครับ ก็จะได้จูดได้ขึ้นนี่ครับพี่น้องเพราะถ้าฝรั่งกับมาเบิ่งนี่ครับ ก็ว่าขีปนาวุธภาคอีสานครับที่เมืองไทยครับนี่ครับ โอ้ยมีดไหม อืม อืม อืมอืม อืม ทางนี้พอ นี่นี่ทางผมนี่ทางผมยังน้อยนี่ เห็นปะ อืม อืม เอา เก็บแล้ว
นี่ก็น้อยไป
อืม
เอาเบิ่งกัน ขนาดมันก่อน
เดี๋ยวเอานอนมึง อ๋อครับพี่น้อง รถบัสมาหอดหมดแล้วครับเหลือคันหนึ่งครับเหลืออาจารย์นักดนตรีนะครับยังมาไม่ถึงนะครับ ส่วนหนองหน้าหางเครื่องเข้ามาหอมหมดแล้วครับพี่น้องเอา ได้ปะวะ อ๋อ อ๋อ นี่ครับสถานที่พักแรมห้องครับพี่น้อง โอ้น้องเรียกกันเป็นตับเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องชมแล้วกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า